เขมรถึงกับอึ้งเลยนะครับเมื่อได้ทราบว่าค่าตัวของพี่บัวขาวที่ไปชกในรายการ K-1 ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เนี่ยแค่ยังไม่ขึ้นชกนะครับก็รับค่าตัวไปแล้วนอนเนาะ 270,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ10ล้านบาทในขณะเดียวกันรายการนี้เนี่ยมันมีกุนขแมร์โผล่ไปแข่งด้วยคนหนึ่งนะครับแต่ค่าตัวเนี่ยรับไปเพียงแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นโอ้โหทำไมชีวิตมันถึงได้เศร้าแล้วก็แตกต่างกันขนาดนี้ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ้ามาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้ก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าถึงเรื่องราวที่มันกำลังเป็นประเด็นดราม่าอยู่ณปัจจุบันนี้ที่แกมบูเดียนะครับเนื่องจากว่าในช่วงวันที่ 7 ที่จะถึงนี้เนี่ยมันจะมีการแข่งขันในรายการ K-1 ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับและรายการนี้เนี่ยจะมีพี่บัวขาวเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปลงทำการแข่งขันด้วยนะครับ โดยการแข่งขันในวันนั้นเนี่ยมันจะเป็นการแข่งขันแบบมีหลายๆคู่แล้วก็หลายๆน้ำหนักขึ้นชกแบบเรียงๆกันเลยนะ คือพี่บัวขาวเนี่ยจะขึ้นชกเป็นคู่แรกนะครับในน้ำหนัก70กิโลกรัมรอบนี้จะมี8คนแล้วก็จะเอาผู้ชนะเนี่ยมาชนกันในแต่ละแมตช์ ซึ่งพี่บัวขาวจะต้องพบกับไอ้เจ้าสโตยานโควิปเลนสกี้นะครับนามสกุลอ่านค่อนข้างจะยากนะเป็นคนบังกาเลียและมันก็มีการเปิดเผยว่าเพียงแค่แมตช์แรกแมตช์นี้นะครับพี่บัวขาวก็รับค่าตัวเนี่ยเป็นเงินเข้ากระเป๋าหน่อๆไปแล้วมากถึง 270,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐกันเลยทีเดียวหรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ10ล้านบาทอันนี้คือนับตามค่าเงินณปัจจุบันนะครับประมาณสัก37บาทนะซึ่งถ้าหากสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อๆไปได้เนี่ยค่าตัวมันก็จะเบิ้ลแล้วก็ทบขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับซึ่งมันยังมีการแข่งขันแบบน้ำหนักอื่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหนัก55กิโลกรัมคือจะมีอีก8คนนะครับซึ่งน้ำหนัก55กิโลกรัมเนี่ยถ้าหากเราไปไล่ดูรายชื่อของผู้เข้าแข่งขันจะไปเจอว่าคู่ที่4จะเป็นการเจอกันระหว่างอากิฮิโร่คาเนโกะเจอกับไอ้เจ้าการเนงฮงซึ่งไอ้เจ้าการเนงฮงเนี่ยก็คือตัวแทนจากกัมพูชานั่นเองก็มีโผล่เข้ามาต่อยในรายการนี้เช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่เงินรางวัลที่มีการเปิดเผยออกมาเนี่ยคือมันน้อยมากๆเขาบอกว่ารายการที่เป็นน้ำหนัก55กิโลกรัมเนี่ยเงินค่าตัวเบื้องต้นมันจะอยู่เพียงแค่ 30,000 เยนเท่านั้นซึ่งถ้าตีเป็นเงินบาทก็ประมาณ 6,000 กว่าบาท อันนี้ก็เป็นการรายงานออกมาจากสื่อกัมพูชาเขานะซึ่งพอมันมีการเปิดเผยออกมาแบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้เป็นประเด็นที่ทำให้สื่อกัมพูชาเนี่ยเอาข่าวนี้ไปลงเอาไว้เยอะแยะเต็มไปหมดเพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันนะครับพวกเขาเนี่ยอยากจะให้มวยกุนขแมร์ของพวกเขานั้นออกไปสู่สายตาของชาวต่างชาติบ้าง และรายการ K-1 ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นรายการที่คนกัมพูชาเขาเนี่ยหมายมั่นปั้นมือว่าอยากจะให้เจ้าทูนเทล่าเข้ามาชกให้ได้นะครับแต่สุดท้ายทูนเทล่าก็ไม่ได้รับการคัดเลือกมาในรายการนี้ ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรไอ้เจ้าการเมงฮงเนี่ยกลับมีโผล่เข้ามาชกในรายการนี้ได้ซะอย่างนั้นนะครับ อย่างไรก็ตามไฮไลท์ในการจัดการแข่งขัน K-1 World Max 2024 ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ไฮไลท์มันก็จะเป็นคู่แรกที่พี่บัวขาวจะต้องพบกับไอ้เจ้าซาโตยานจากบังกาเลียนั่นแหละ ซึ่งอย่างที่บอกไปถ้าพี่บัวขาวสามารถเอาชนะไปได้เรื่อยๆ จนถึงรอบชิงชนะเลิศ เงินรางวัลเนี่ยมันก็จะทบไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่มีการเปิดเผยออกมานะครับว่าเงินรางวัลสูงสุด หรือว่าเงินรางวัลรวมทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ แต่เบื้องต้นแค่ทำการแข่งขันแค่นัดแรกก็ปาเข้าไป 270,000 กว่าดอลลาร์แล้วนะครับ รายการ K-1 World Max 2024 เนี่ยการแข่งขันมันจะค่อนข้างแปลกนะครับ อันนี้นะก็ไม่แน่ใจว่าปกติ K1 เขาแข่งกันแบบนี้หรือเปล่า คือที่บอกว่ามี 4 คู่ขึ้นชกในน้ำหนัก 70 กิโลกรัมเนี่ย แล้วแบ่งออกเป็น 4 คน คือเขาจะแข่งวันเดียวจบเลยนะครับ เท่ากับว่าถ้าพี่บัวขาวชนะรอบที่ 1 ก็จะต้องขึ้นชกต่อในรอบที่ 2 ในทันที แล้วถ้าหากชนะอีกก็ต้องขึ้นชกในไฟที่ 3 ต่ออีกเลยนะครับ คือนะก็ไม่ค่อยสันทัดเกี่ยวกับเรื่องกติกาของ K-1 นะ ไม่รู้ว่าปกติเขาต่อยกันแบบนี้เลยหรือเปล่า ถ้ามีใครที่มีความรู้มากกว่านะก็คอมเมนต์บอกให้นาทราบด้วยก็แล้วกัน ว่าที่นาเข้าใจเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า ทีนี้เราวนกลับมาที่คอมเมนต์ของคนเขมรกันหน่อยดีกว่า มาดูซิว่า หลังจากที่คนเขมรเขาได้ทราบว่าพี่บัวขาวเนี่ยแค่ขึ้นชกรอบแรกก็ได้รับเงินเข้ากระเป๋าไปแล้วหน่อๆ 270,000 ดอลลาร์ ซึ่งแตกต่างกับไอ้เจ้าการเมงฮงนักชกของกัมพูชาที่ก็ไม่รู้ว่าหลุดมาแข่งในรายการนี้ได้ยังไง ได้รับค่าตัวเป็นแค่ 30,000 เยนเท่านั้นหรือว่า 6,000 บาท เราไปลองฟังความคิดเห็นของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่าค่าตัวของบัวขาวแข่งครั้งเดียวได้เท่ากับค่าตัวของนักชกกุนขแมร์ตลอดชีวิต คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอยากให้ทูนเทล่าได้รับค่าตัวเท่ากับบัวขาวแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามันไม่แฟร์เลย เขาขโมยศิลปะการต่อสู้ของเขมรไป แต่เอาไปหากินได้มากมายมหาศาลขนาดนั้น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่รู้ว่าเมงฮงได้ค่าตัวเท่าไหร่ แต่ก็หวังว่าเขาจะเป็นผู้ชนะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเขาไม่กล้าที่จะเอาทูนเทล่าของเราไปแข่ง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านักชกของกัมพูชาได้ค่าตัวต่ำมันก็ไม่แปลกอะไร เพราะเขาเป็นนักชกที่ไม่มีชื่อเสียงอะไรมากมายนัก แต่ถ้าหากเป็นทูนเทล่ารับรองว่าค่าตัวจะต้องมากมายมหาศาล คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเขาไม่เห็นค่ากับนักมวยเขมรของเราเลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหวังว่าเมงฮงจะเอาชนะในรายการนี้ได้ เขาจะเป็นตัวแทนของกุนขแมร์ที่ทำให้คนญี่ปุ่นรู้จักเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมถึงไม่เอาทูนเทล่าไปขึ้นชกกับบัวขาว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านักชกของเขมรเขาคือใครผมไม่เคยได้ยินชื่อเขาสักครั้ง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเอานักมวยเขมรไปให้พวกเขาน็อกใช่ไหม คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้ารายการนี้มีทูนเทล่ารับรองว่ามันจะต้องเจ๋งมากกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมการเมงฮงถึงได้เป็นตัวแทนไปแข่งในรายการนี้ เขาเป็นนักมวยที่ไม่ได้มีชื่ออะไรเลยนะในกัมพูชา แต่ยังไงก็ขอให้เขาประสบความสำเร็จละกันเพราะเขาเป็นตัวแทนของเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผมเลิกสนับสนุนบัวขาวไปนานมากๆแล้ว ตั้งแต่เขาบอกว่าเขาเป็นคนไทยโดยกำเนิด เขาพูดแบบนั้นคือเขาดูถูกคนเขมร คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าคนไทยรู้เรื่องนี้พวกเขาก็จะออกมาหัวเราะเราอีกครั้ง ก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ สรุปทั้งหมดทั้งมวลนะคอมเมนต์ของคนเขมรก็แทบจะ 100% คือออกมาตัดพ้อว่าค่าตัวของเจ้าการเมงฮงเนี่ยมันน้อยเกินไปนะครับ แล้วก็มีการบอกประมาณว่า อยากจะให้เจ้าทูนเทล่าเนี่ยเป็นตัวแทนของเขมรขึ้นมาชกกับบัวขาวอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเอาตรงๆเนี่ยคือแมตช์ระหว่างบัวขาวกับทูนเทล่าเนี่ยนะมั่นใจ 100% เลยนะครับว่ามันไม่วันที่จะเกิดขึ้นและมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ อย่างแรกเลยนะคือทูนเทล่าเนี่ยมันเพิ่งอายุเท่าไหร่เอง แล้วพี่บัวขาวเนี่ยตอนนี้ก็อายุ 40 กว่าแล้วนะครับจะให้มาขึ้นชกกันเนี่ยนะคิดว่ามันไม่ค่อยแฟร์สักเท่าไหร่นะ คือคนเขมรเนี่ยก็จะเอาไว้ทูนเทล่ามาชกกับบัวขาวให้ได้เลยนะ ก็ไม่คิดอะไรกันบ้างเลยอ้อเผื่อหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ จริงๆเนี่ยในตอนแรกมันมีข่าวว่าทูนเทล่าเกือบจะได้มาชกในรายการนี้แล้วนะครับ เพียงแต่สื่อเขมรเขาบอกว่าที่ทูนเทล่าเนี่ยไม่ได้ไป เพราะว่าหาคู่ชกที่มันอยู่ในระดับเดียวกับทูนเทล่าไม่ได้ซะอย่างนั้นนะครับ โอ้โหดูสิ สื่อของพวกเขาเนี่ยยังรายงานข่าวเอาไว้แบบนี้ซะอย่างนั้นนะครับ นะเนี่ยถึงกับปวดหัวกันเลยทีเดียวสำหรับเหตุผลของพวกเขา ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ แล้วทุกๆคนล่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็รบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันละกันนะครับ ส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของน้าแล้ว ขอลากันเลยก็แล้วกันขออนุญาตยกสองมือขึ้นมาวางไว้บนหัวคิ้วและกล่าวคำว่า สวัสดีและสวีดัดครับ บ๊ายบาย